สวัสดีครับพวกเรา
สวัสดีครับ
Tattoo Colour ครับ
Tattoo Colour ครับ ถ้าเกิดว่าคุณจ้ำจะเลือกจูบได้สักหนึ่งอย่างคุณจ้ำจะจูบอะไรฮะ
อ่าที่ห้องจะมีตุ๊กตุ่นแมวน้ำตัวหนึ่ง
ลูกกระตุ่น
อ่ะฮะ
ตุ๊กตาแมวน้ำหนึ่งตัว
ใช่แล้วอ่ะฮะชื่อมาเมะจัง
ครับผม มาเมจังเอ้ยใครตั้ง
อ่ะฮะตั้งเอง
โอเค อ่า
เออมันเป็นแมวน้ำน่ารักน่ารักก็
จะจูบมาเมจังนี่แหละ
ใช่
อืม โอเค โอเคครับสำหรับผมนะครับดิมนะครับ ถ้าเลือกจูบสักได้อย่างหนึ่งผมคงเลือกจูบ Jetset'er ครับเพราะเพราะว่า
เพราะว่า
โอ้
เพลงนี้
เพราะมาก
baby
เพราะเพลงนี้เพราะครับ แล้วก็เป็นวงที่พวกเราชื่นชอบครับ ผมพี่ทีครับ 50 บาทนะพี่
ถ้าเกิดผมเลือกจูบได้ในวันวันวันจูบใช่ไหมครับ
ฮะ
ผมเลือกจูบคุณตรงนะ
ทำไมครับ
อ่ะ
ผมชอบผู้ชายที่ไว้หนวดไว้เครา
ไม่จูบตัวเองอะจูบกระจกอะไรเงี้ย
จูบตัวเองไม่ได้
อ๋อ
อ่าคุณตรงฮะถ้าเกิดว่า
จินตนาการพังหมดเลย
ถ้าเกิดว่าคุณตรงจะเลือกจูบสักอย่างคุณตรงจูบอะไร
เลือกจูบคุณรัฐแล้วกัน
เออเอยอ้าว
ถ้าเลือกจูบได้อย่างหนึ่งนะผมจะจูบภรรยาผมแน่นอน ลองตอบอย่างอื่นสิ
เออ
อ๋อเพราะว่าเพราะว่าเลือกอย่างตอบอย่างอื่นไม่ได้
ลองดูสิ เออ
เสียระบบหมดเลย
เสียระบบพังพังชีวิตอ่ะ
แต่ว่าคุณรักภรรยาอยู่แล้ว
รักมากครับ
อยากจูบแค่ไหน
อยากจูบทุกวัน โอเค
เพราะคำคืน